สวัสดีสวีดัสค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ให้เบิ้ง ซากุระบานที่สวนยายแก้ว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 นะคะ มันเป็นดอกของดอกเพาเม่นนะคะ ดอกเพาเม่นนี่ไอ้ลูกดำๆภาษาไทยมันเรียกลูกอะไรนะลูกเพาเม่นเนี่ย จำชื่อภาษาไทยไม่ได้พี่น้องคะ ลูกยังวะ มันอยู่ในหัวเนี่ยแหละแต่ว่ามันคิดไม่ออกนะคะ นี่เริ่มบานแล้วนะคะลูกดำๆมีรสหวานนะคะมีรสหวาน วันนี้ยายแก้วก็ทำการพรวนดิน เอาดินขึ้นตากแดดพี่น้องนี่ อันโน้นทำเสร็จแล้วตรงโน้นทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ ยายแก้วก็ ซื้อมาไว้เหมือนกันนะคะ ซื้อ โคลาบี้นะคะ ซื้อมะเขือเทศมาแล้ว ซื้อแตงยังไม่มีนะคะซื้อ อะไรอะ ซูกินี่นะคะ อันนี้เขาจะคั้นเอาน้ำมันจะเป็นน้ำเขียวๆนะคะเอาไปทำพุดดิ้งหรือว่าไปทำมันเป็นคล้ายๆต้นสีผสมอาหารนะคะอันนี้ แต่มันไม่มีกลิ่นหอมนะ มันก็จะเหมือนสีใบเตยบ้านเรานั่นแหละ ยายแก้วเกิดมาขยายกระถางใหญ่นะคะ ยายแก้วจะเอาไปทำอะไร ทำของหวานเนาะ อันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ Ich mache kein Video.
<laughs> Okay.
Papa, morgen oder warten vom Salat. Ich glaube, Salat kein Problem, ne?
Ja, ich weiß nicht. Was war da irgendwie? Da war Tomaten waren angefroren, ne? Die können kein Frost. Aber hier ist okay, wir machen zu, da kommt kein Frost rein.
Ja, hier.
Aber ich will erst mal gucken,
Mhm.
das sind drei Sorten.
Drei Sorten.
Ne?
Ah, okay.
Ja, ich muss gucken, was das ist.
Mhm. Mhm. Okay.
Okay, du kannst ja mal ausprobieren.
Und Kohlrabi kein Problem, ne?
Ja,
Letztes Jahr, nicht letztes Mal, nee,
Ne?
nee.
Na gut.
Ne?
Hm. Aha. Hm.
นะคะ
Hm. Hm.
อันนี้ผักกาดเห็นนะคะ นี่ อันนี้มันจะหินๆนะคะ กระถางนี้ นี่แก้วก็ซื้อมาลงแปลงนะคะมาลงแปลง มีสัตว์ประหลาดด้วย นี่สัตว์ประหลาดเห็นไหมคะสัตว์ประหลาด มาโอเคอย่างละปะ นี่มันคือผักกาดหินนะคะนี่ มันจะมีรสชาติ เหมือนผักกาดก็เอิญบ้านเฮาเอิญผักกาดหินนี่พี่น้องนี่ มันสิมีรสชาติหินๆเนาะ ยายแก้วก็ คิดว่าพรุ่งนี้แหละจะลงแปลงเนาะเพราะว่าไว้ในนี้มันต้นใหญ่แล้วอะมัน เอ้า อันนี้ทำไมมันตายเอ้ามันเปื่อย เห็นไหม เปื่อยไปต้นหนึ่งแล้ว สงสัยรดน้ำมันเลยเปื่อยเลย นะคะ นี่แหละค่ะยายแก้วจะลงแปลงละ นี่ป้าปาที่แปลงโอ้ฮาเป็น Kartoffeln
Ja, noch hier.
Wo hier?
Was?
Hier from here?
Im letzten Jahr.
Listen ja here.
Nee.
Here? Oh yeah here.
Hier.
Yeah. นี่คือป้า
Jahr davor war hier.
Yeah โอเค
Und jetzt kommt da. Kartoffeln.
ป้าปาตีแปลงไว้ให้แล้ว นะคะ แดดทุกคนก็ออก มา พึ่งแดดนะคะ